สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ไทยแคทอลิกนิวส์ของสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยครับ ในการเข้าเฝ้าทั่วไปประจำสัปดาห์สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงเชื้อเชิญกลุ่มผู้อพยพลี้ภัยชาวแอฟริกันนั่งเคียงข้างพระองค์บนปะรำพิธีพร้อมทรงขอร้องให้ต้อนรับพวกเขาดุจพี่น้องเพราะทุกแห่งหนบนโลกเป็นของทุกคน วันพุธที่ 22 มิถุนายนเวลา 10 นาฬิกาสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จออกพบปะสัตบุรุษและผู้แสวงบุญในการเข้าเฝ้าทั่วไปประจำสัปดาห์ณ ลานหน้ามหาวิหารนักบุญเปโตรนครรัฐวาติกันทันทีที่เสด็จลงจากรถพระที่นั่งพระองค์ทรงตรงเข้าทักทายและเชื้อเชิญกลุ่มผู้อพยพลี้ภัยชาวแอฟริกัน 14 คนที่ได้รับความช่วยเหลือจากองค์กรคาริตัสฟลอเรนซ์ให้ร่วมก้าวเดินไปยังปรำพิธีพร้อมกับพระองค์และให้นั่งบนพื้นปรำพิธีเคียงข้างพระองค์ตลอดพิธีเข้าเฝ้า
Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
หลังทรงทักทายบรรดาสัตบุรุษและผู้แสวงบุญจำนวนนับพันที่มารวมตัวกันเข้าเฝ้าพระองค์ท่ามกลางแสงแดดจัดในช่วงฤดูร้อน
Signore,
แล้ว
se vuoi
สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสจึงทรงเริ่มเทศสอน
puoi purificarmi. È la richiesta che abbiamo sentito rivolgere a Gesù
โดยวันนี้ พระองค์ทรงมุ่งเน้นข้อคำสอน ไปที่เรื่องของความเมตตาทรงยกตัวอย่างเรื่องการรักษาคนโรคเรื้อนของพระเยซู
da un lebbroso. Quest'uomo
เจ้าในพระ
non chiede solamente di essere guarito,
วรสารโดยนักบุญลูกาบทที่ 5 ข้อ 12 ถึง 16 มาเป็นประเด็นอันเป็นเครื่องหมายแห่งความเมตตาและการให้อภัยของพระเจ้า
ma di essere purificato, cioè risanato integralmente nel corpo
พระองค์ตรัสเทศสอนว่า
e nel cuore,
ในสมัยของพระเยซูเจ้านั้นคนโรคเรื้อน ถูกมองว่าเป็นคนสกปรกและจะต้องถูกขับไล่ออกจากพระวิหารและออกไป
cosa che non doveva fare, gli era vietato.
จากสังคม
E quando lo trovò,
กระทั่งชาย ผู้หนึ่งซึ่งอาสาจะมาชำระล้างเขาให้สะอาดโดยไม่
gli si gettò dinanzi pregandolo: Signore,
เกรงกลัวต่อการฝ่าฝืนบทบัญญัติได้เข้ามาในเมือง
se vuoi puoi purificarmi. Tutto ciò che quest'uomo,
องค์พระเยซูคริสต์เจ้าทรงฝ่าฝืนบทบัญญัติ
considerato impuro, fa
ด้วยการสัมผัสชายโรคเรื้อนเพื่อรักษาเขาให้
e dice è l'espressione della sua fede.
หาย ทรงสอนเราอย่าได้กลัวที่จะเข้าถึง และสัมผัสกับ
Riconosce la potenza di Gesù.
ผู้คนยากไร้ลำบากขัดสนที่อยู่
È sicuro che abbia il potere di sanarlo e che tutto dipenda dalla sua volontà.
ท่ามกลางเรา พระเจ้าข้า
È di cercare l'incontro con Gesù
ถ้าพระองค์ทรงพอพระทัยพระองค์ย่อมทรงรักษาข้าพเจ้าให้หายได้
e inginocchiandoci davanti a Lui
คำพูดง่ายๆเพียงไม่กี่คำของชายโรคเรื้อนคนนั้น
lo chiama Signore.
นี่แสดงให้เห็นว่า
La supplica del lebbroso
เราไม่ จำเป็นจะต้องใช้คำพูดที่ เยินเย้อ
mostra che quando ci
แค่คำพูดเพียงไม่กี่คำที่เปี่ยมด้วยความเชื่อมั่นในพระทัยดีและพระเมตตาของพระเจ้าก็เพียงพอแล้ว
presentiamo a Gesù non è necessario fare lunghi discorsi.
จากนั้นสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงเผยว่าทุกคืนก่อนบรรทมพระองค์ก็
Bastano poche parole.
จะทรงสวด
La sera, prima di andare a letto,
ภาวนาด้วยคำพูดง่ายๆเช่นกันและทรงกระตุ้นผู้เข้าเฝ้าทุกคนให้ทำเช่นเดียวกันนี้ด้วย
io prego questa breve preghiera. Signore, se vuoi, puoi purificarmi. E prego
ชายโรคเรื้อนรับสัมผัสจากพระเยซูเจ้าอย่างสุดซึ้งทันทีที่พระองค์ทรงยื่นพระหัตถ์ไป
5 Padre Nostro,
สัมผัสเขา
uno per ogni piaga di Gesù,
ดังนั้นเราจะต้องเรียนรู้ที่จะเข้าถึงและลงไป
perché Gesù ci ha purificato con le piaghe.
สัมผัสกับผู้ที่ยากไร้มากที่สุด
Ma se
เฉพาะเงินที่เรา ทำบุญให้พวกเขานั้น
questo lo faccio io,
มันไม่เพียง
potete farlo voi anche a casa vostra
พอหรอก แต่เราจะต้องเรียนรู้ที่จะมองเห็นองค์พระคริสตเจ้าในตัวตนของผู้ยากไร้และผู้ที่ถูกทอดทิ้งด้วย
e dire: Signore, se vuoi, puoi purificarmi. E pensare
อย่างบรรดาชายหนุ่มผู้อพยพ
alle piaghe di Gesù
ลี้ภัยชาวแอฟริกันเหล่า นี้
e dire un Padre Nostro per ognuna.
วันนี้พ่อ ก็ได้เชื้อเชิญพวกเขาให้มานั่งเคียงข้างพ่อ
E Gesù
หลายๆคนอาจคิดว่า
ti ascolta sempre.
จะเป็นการดีกว่าถ้าให้พวกเขากลับไปอยู่ในประเทศของตน
Signore,
แต่ที่นั่นพวกเขาต้องทนทุกข์ทรมานเป็นอย่างมาก
Gesù è profondamente
พวกเขาคือผู้อพยพลี้ภัยของเรา
colpito da quest'uomo.
แต่หลายคนก็ยังเห็น ว่าพวกเขาจะต้องถูกขับไล่ออกไป
Il Vangelo di Marco sottolinea che ne ebbe compassione,
ได้โปรดเถอะ พวกเขาเหล่านี้ก็คือพี่น้อง ของเรา
tese la mano, lo toccò
คริสตชนจะไม่ขับ ไล่ไสส่งผู้ใด
e gli disse: lo voglio, sii purificato.
เรา จะให้พื้นที่กับทุกคน
Di toccare la mano, la buttiamo
อนุญาต ให้ทุกคนเข้ามาอยู่อาศัยได้
Contro la prescrizione Gesù stende la mano e persino lo tocca. Signore,
หลังทรงรักษาชายโรคเรื้อนแล้ว
se vuoi puoi purificarmi.
พ ระเยซูเจ้าตรัสกับเขาว่า
Se vuoi
จงไปแสดงตนกับสมณะและถวายเครื่องบูชาเพื่อเป็นหลักฐานแก่คนทั้งหลายว่า
puoi purificarmi. Signore, se vuoi
ท่านหายจากโรคแล้ว
puoi purificarmi.
ทัศนะเช่นนี้แสดงให้ เราเห็นว่า
Signore, se vuoi
เราไม่ควรจะตื่นเต้นไปกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
puoi purificarmi. Grazie.
แต่เราควรจะเป็นประจักษ์พยานถึงพลังอำนาจแห่งการรักษาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้ามากกว่า พระเจ้าทรงเชื้อเชิญเราแต่ละคนให้พินิจพิจารณาความต้องการของเราเองอย่างตรงไปตรงมาและเพื่อที่จะวอนขอสัมผัสแห่งการรักษาของพระองค์อย่างชายโรคเรื้อนแล้ว ขอให้เราหันกลับมาหาพระเยซูเจ้าในความเชื่อ และให้ชีวิตของเราเป็นประจักษ์พยานในพระพรแห่งพระเมตตาและการให้อภัยของพระองค์ รวมถึงการเกิดใหม่ของชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราด้วย แล้วกลับมาพบกันใหม่ไทยแคทอลิกนิวส์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ